สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ บ่าวดำครับ
มาค่ะ มื้อนี้สาวเฉิ่มสิพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน กินข้าวนำกันเด้อค่ะ สิสงกรานต์แล้วพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ สาวเฉิ่มก็ยังอยู่คือเก่าเนาะค่ะ อยู่บ้านอยู่เฮือนคือเก่า ก็สิพาพี่น้องลงท่งลงนาคือเก่า แต่ว่ามื้อนี้สิได้ นี่ เอาไปแง่มาเมื่อวานนี้เนาะค่ะ ไข่มดแดงพี่น้องมึงดู อันนี้มีแต่ไข่ตึงล้วนๆเนาะค่ะ คืนนี้ก็หมกไปแล้วเนาะ เมื่อวานก็หมกไปแล้ว บัดนี้สาวเฉิ่มสิพาพี่น้องมาก้อยแซ่บๆ บัดนี้ค่ะ แต่ว่าบ่ก้อยหมดนี่เด้อค่ะ เสียดายพุ้นน่ะ หลายคักเนาะ เฮาก็สิแบ่งก้อยเด้อค่ะ อันนี้ไข่ตึงล้วนๆเด้อนี่พี่น้องพุ้นน่ะ คันแม่นซื้อเพิ่นอยู่ก็สิบ่ประมาณเท่าใดก็แล้วเนี่ย สิบ่เป็นพันพุ้นบ่เนี่ย พูดเลย พอแล้วไป อ้าว ค่ะ มีโตผสมนิดหน่อยจังซี่เด้อค่ะ จะแซ่บพอดี พุ้นน่ะ ยังเหลืออีกตั้งหลายเนาะ สิไปเก็บไว้อีกค่ะ เฮ็ดคาบหน้าไปอีกค่ะ ต้องใส่หลายเด้อค่ะ เฮ็ดฝอยที่สุดเลย แต่ก็ไม่ใส่เยอะ มันสูง หั่นตะไคร้ฝอยๆ ค่ะ พริกสดค่ะ พริกสดก็หั่นเหมือนกันนะคะ ก้อยไข่มดแดง มึงดูแขนเปื่อยหมด มดแดงกัดค่ะ หอม หอมค่ะ ซอยเครื่องเพิ่นก่อนนี่ มีหลายอย่าง ใส่ หนาวค่ะ สดโผล่ๆ เลยเด้อพี่น้อง ก้อยหลายเติบอยู่ โอ้ย แนวกินก็หลายหลายเด้อค่ะ ยกหน้านี่ก็ได้ แต่ว่าก็ยังอยากแนวอันอื่นไปเรื่อยๆ แม่อ๋อเฮ็ด แม่เฮ็ดป่นพุ้นนี่มื้อนี้นะ ใส่ส่ำนี้ก่อน เอากับเครื่องลงไปเลย ปึ๊บ ใส่พร้อมกันแล้วเด้อค่ะ เพราะว่าบ่ต้องคนดู เพราะว่าไข่มดแดงเฮาสิแตก ชูรสค่ะ นิดหน่อยข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่ว ก็สิยังใส่พริกป่นอีกอยู่เด้อค่ะหน่อยเดียวเพราะว่าเราซอยพริกสดเลยเนาะ น้ำปลาร้า น้ำปลานิดหน่อย หอมก็ใส่ลงไปพร้อมกันแล้วเด้อค่ะจะได้ค้นเทื่อเดียวเพราะว่า ไข่มดเขาจะบ่ได้แตก สุดยอดเมนูแซ่บๆเลยเนี่ยของกินเนี่ยหากินยากบ่แม่นว่ามันอึดเด้พี่น้อง อึดก็ส่วนหนึ่งอยู่แต่ว่ากะกว่าสิได้กินหั้นนะ ก็สิว่าหากินยากเนี่ยกว่าสิได้กินค่ะ อย่าคนแหงเด้อพี่น้องเด้อพูดโอ้ แต่ไข่ล้วนๆแม่นแท้ลาบนี่เพิ่นจะบ่ใส่บักนาวเนาะคันใส่โตหลายๆแต่ว่านี่ของเฮามันมีแต่ไข่ค่ะ เฮาก็ใส่บักนาวได้กลิ่นหอมๆของลาบ
จานนี้มา200หมด
โอ้กาย ซื้อมา200บ่ได้หลายซ้ำนี่จานละ50 บาท
เอา
สีมดูเอา
แซ่บแล้ว
พี่น้องเบิ่งดู รสชาติละ แซ่บนัวเลิศคัก มันมีคำบรรยายละ น้ำปลาร้าก็นัวนัวเข้ากันดี เฮ็ดแนวกินก็ง่ายค่ะมีน้ำปลาร้าแซ่บๆล่ะพุ่นน่ะก้อยไข่มดแดงแล้วก็มีอ๋อเห็ดเข็ม ป่นปลาทู ผัดเนาะค่ะแล้วก็ไก่ทอดมาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันพุ่นน่ะ มาเด้อค่ะมากินข้าวนำกันพี่น้อง ผักสดๆเฮาก็มีบักแตงกับอันบักเขือค่ะกินกับป่นกินกับลาบ
ครับ
อ้าว แซ่บๆหิวข้าวพอดีปุ่นไก่ทอดของเพิ่น
เอาออกเอาออก
บอกความรู้สึกอะนุ่มๆหวาน
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อันนี้ยังไม่มีเห็ดปวกกับเห็ดอ๋อเห็ดเข็ม แซ่บหลาย
เนาะ
กินคำใหญ่หลาย ธุรกิจที่ว่าเพิ่นเลี้ยงไข่มดแดงขายบ่ค่อยบูมบ่
มันก็บูมของเพิ่นเด้อ ฤดูกาลหนึ่ง
บ่ค่อยเห็น แต่ว่ามันก็ได้ขายฤดูกาลเดียวติ ปีแรกๆ เนาะ ยังให้ยูทูบ เฮาไปแง่หลายๆ แม่ก้อยไปขายนะ
มก แม่มกจ้ะ แม่มก
ก้อยกับเนื้อ เทื่อหนึ่งเขาก้อยอยู่ว่าไอ้แหม่มเพิ่นสั่งอยู่นะ คนไปซื้อคือตอนได้กินเห็ดปวกแล้ว เห็ดเข็ม
อ๋อ ได้เก็บบ่ บ้านเพิ่นได้เก็บอะ
บ้านสาวเสริมยังไม่ได้มีฝนแหลกเลย
จะได้กินต้มอึ่งต้มกบแบบ
สาวเสริมบ่เคยกินอึ่ง แต่ลองกินอยู่ มันจะแซ่บเว้ยมันกินอะ ว่าบ่เคยลอง เคยลองอยู่เหรอเนาะ
ไม่รู้เหรอ
ปีเขาคบกันใหม่ๆ เลย เป็นลูกสะใภ้ไหม มันเป็นลูกสะใภ้ไหมดอก ตะกี้สาวเสริมก็กินอยู่ดิ สิแม่นนำธาตุเฮาเด้อค่ะ บ่ได้รู้สึกขี้เดียดอีหยังเลย
คือบ่อยากก็บ่อยาก
ถ้าขี้เดียดน่ะสาวเสริมจะบ่จับเลย หนูปลาไหลอึ่งพวกเนี่ยสาวเฉิ่มเฮ็ดได้หมด เฮ็ดให้นายหัวดำกิน คั่วไปขาย คั่วเองลกเอง ไปขาย ไม่ได้ขี้เดียด
เพื่อกินต้มกบเนาะ
เป็นน้ำทานน้ำขันเขา ที่เหลือ
ต้มใส่พริกยังไง แห้ง
ยามบ่กินอยากกับบ่อยากเลยคือตำบักหุ่งคือกัน ทั้งที่เป็นแนวมากที่สุด แซ่บไหม ฝึกเสียนเพิ่นเนาะ
มันได้เมื่อ
เพิ่นเฮ็ดแนวแง่แบบ งามๆ ไม่เบาๆตรงๆมาเนี่ย พี่น้องว่ามือนึงครอบครัวสมเฮ็ดแนวกินจากย่าง ปนนี่ก็สุดสิแล้วอ๋อเฮ็ดก็สุดสิแล้วเพิ่นได้อันแม่เฮ็ดมาอีกขัวนึง
อันนี้เก็บจัง
สาวเฉิ่มก็กินอีกขัวนึง บัดนี้มาปะกัน แนวกินหลายครับ
เริ่มมาเขา เริ่มโต๊ะ
ของสาวเฉิ่มก็ต้องแยกเป็น ทางอาหารในหัวดำน้ำเนี่ยอีก อยู่นำกันมาแบบ10 ปีละ จูนหากันบ่ได้เรื่องแล้วกิน หน่อยเนาะที่เขาจะมักตรงกัน
ใครมีอะไรอ่ะ เมื่อเริ่มหมักลำหุงทาไข่ทาไก่
แซ่บขนาดพี่น้อง
อืม อิ่มนะครับเนี่ยแซ่บ แดดดีนะทางบนแดดรถเกียร์
ให้ยามบ่แดด แม่เราได้ปลามาต้องหลาย
คึมมันคือตกนี่ไหม
ที่แรกว่าจะแบบปลาเด้อค่ะมือเนี่ยเพิ่นกวดไปซื้อเด้อค่ะ เพิ่นกวดปลา อันนี้เพิ่นเสียก่อนเนาะ ญาติเพิ่นเสียเพิ่นก็เลยว่าไป
เสีย อยากการศพ
ปลาไม่ให้ปลาแดกพี่น้องงามงามปลาขาวแล้วก็มาแพง
ประมาณปากกลุ่มน้ำมันมันเนี่ย
มื่นละมื่นละ
น่าว่าปากกลุ่มขึ้นอยี่นี่
มือสองมือขึ้นหลังเด้อค่ะ ฝุ่นนี่ยังก่อน
ฝุ่นยัง
PM ยังก่อน
2.5
นั่นละ
<laughs> เนี่ยไปที่ว่าเป็นฝนตก
ในหูดำว่าฝนตกเสริมว่ามันบ่แม่น
คล้ายๆว่าไฟใหม่นั้น ควนที่ว่า
คนเผาอันป้า
แซ่บครับ
น้ำแต่อย่างนี้เหรอ
มันทอนไปเสียววะ เดี๋ยวทอนไปกัน
เห็ดเข็มน่ะซุมื้อนี่
แล้วมือถือ
มันแซ่บ แต่ว่าคันผู้ใดแขวห้าง
หายเขียว
<laughs> มันจะแบบ ขาแขวแน่หน่อยนึง ตะกี้แขวสะสมที่จัดเลยนะค่ะ
นั่นยังไม่ขามเตะ
ผมไม่หวังบิน ตั้งแต่ไรมารู้จากไม้จิ้มฟันนั่น แบบนั้นมันมีเปลือกเพื่อนไม้จิ้มฟันคนจัดฟัน แขวเริ่มห้างไป
เบิ่งเนี่ยนะ ตายอยู่ อ๋อเรื่อง
แต่ว่าก็ยังไม่ได้ห้างออกอะค่ะ แค่นี้ส่อง แถวห้างหนาเขาก็ย้ายออกแล้วค่ะ กามเขาขยาย
แซ่บน่ากิน พ่อกินไปละ ปิดปะพอแล้วปะ
ไปหาเบิ้งเครื่องเฮ็ดกาแฟน้อยๆเห็นบ่พี่น้องบ่แม่นเครื่องเฮ็ดกาแฟคือเพิ่นขายเด้ เหมือนกาแบบกาไฟฟ้าอัตโนมัติหั่นบ่เอิ้น อันล่ะ แล้วก็เครื่องบดกาแฟน่ะเนาะ รุ่นนั้นพันกว่าบาทอะนะคืออันน้องอันนางนั่นซื้อนั่นล่ะอยากได้อยู่ค่ะพี่น้องเอามาไว้เฮ็ดกินมื้อละแก้วพออยากสงเองอยากเฮ็ดอะนะค่ะ เนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะสาวเฉิ่มก็สิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาก้อยของแซ่บหากินยากก็สิได้กินเบิ่งพี่น้องพุ่นขอเปื่อยขอบาดขอสอยหมดค่ะถือมดแดงกัดพี่น้อง ก้อยไข่มดแดงแซ่บๆเนาะค่ะตามฤดูกาลนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อค่ะ สวัสดีค่ะสาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ